มีน้องๆคอมเมนต์มาว่า อยากให้พี่ร้องเสียงสัตว์หน่อยค่ะ ได้ดิ ได้ค่ะ แต่ถ้าใครกดไลค์คลิปนี้พี่มีสาหร่ายให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะซูมเข้าปากนะคะ เอ้า เกิดตรงไหน เออ เต็มหน้ากูเลย หักเลย แหละ แต่ยังไงอะ อ่ะ ผู้จัดการ ไปเอากรรไกรมา
เดี๋ยว อ่ะ ฝากถือหน่อย
เออ จะฝากเถอะ
ถือให้น่ารู้อ่ะ
ไอชี้เอว ชี้เอว ชี้เอวตัวแสบของพี่เลย ตี ต่อตี ปตีตาทาจะทาจะตี เร็วๆหน่อย
ได้ดิ
เออ ขอบคุณ แล้ว
ตัวประกอบ
อู้
เห็นแล้วมันตัง วิอย่าก้มหน้า เธอ นี่น้องหมาพูดได้นะคะ นี่คือน้องหมาเปิดพูดได้นะคะ เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง เดี๋ยวน้องหมาจะพูดให้ฟัง หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับ ผมชื่อน้องแจมครับ ผมเป็นผู้ชายครับ น้องแจมครับ ผมชื่อน้องแจม เมื่อก่อนผมชื่อแพนด้า แล้วก็ชื่อว่า ชื่ออะไรนะ
เรือแปง
ใช่ ผมชื่อเรือแปงครับเมื่อก่อน แต่ตอนนี้ผมชื่อ
โอ๊ย เผ็ดมาก
น้องแจมครับ เผ็ดอะไร บายบายนะครับ
นี่ มาทำเสียงกันเลยนะ ต่อไปเสียงนกกระเหว่า
เหม็นปาก
ต่อไป เสียงหมูนะครับ เสียงแมวนะ แมว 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 ต่อไปก็เสียงหมา แล้วก็เสียงช้าง เสียงแกะ แม่ เสียงกระรอก
แม่เราไปส่งสับปะรดเสร็จแล้วอ่ะ แม่จะกลับมาแล้วก็จะไป
ขอใน EP 2 หน่อยได้ไหมคะ
มังกร
ต่อดี